à nhớ rồi nói à, cũng có vậy rồi một cái chiếc khe đeo nó nè khe nó đeo nó vậy đầu đi đâu như họ này, như cái trái cần ngầu giờ đầu cho đội lú cắt thả nó nó chè nhau đeo nó gì thế đến một chả đẹp cả เอาน้ำเนาะน้ำซางเด้อบุ๋มเอน้ำซางน้ำฝนเนาะตองไว้เนาะตองไว้อยู่ในคุ้มเนาะจวดโอ้โหลเอาพยายามปูเนาะประมาณห้าเมตรเนาะเหลืะน้ำเด้อพี่ละเออเอาน้ำเด้อเอาน้ำให้หัวเด้อเนาะหัวยักน้ำแล้ว อันนี้เนอะโอ้โพอ,อกินเน,ะนาะญาดกันอือ,อแป,ป๊บหนึ่งมอจะเดี่ยวนอนเอ้อยังลูกขอนอนเนะยตีเลย นายจะเด้หน้าว่ะไปจูนะจูเกียนะไปเดาดูน่เขาจะตาจรานะโอเประมาณนี้อีแมทแล้วนะชัวร์เปล่าแมทห

ว้าไปตัวโบเด็กโตเชียร์ตรงเตาเลยอยู่อะไรเข็นน้องเนาะแข้งแรงเนาะอยู่ผุดดอยเด้อนี่บ้านนอกผุดดอยเนาะ không, không, như anh nói nè, cháu tê đâu trong đồng đồng nào chỉ xuống ghi lại, cô ít nhận đủ giỏi